คนอ้วนผมว่า ชีวิตมันไม่ดีเลย ก่อนผ่าตัดน้ำหนักที่ 174 ครับ ปวดขาปวดบั้นเอวชาตามนิ้ว จะเดินจะเหิน แม้ตั้งเสื้อผ้าจะใส่มันก็ยังหาใส่ลำบากเลย ขับรถนี่ก็พวงมาลัยนี่ติดพุงแฟนนี่นอนไม่ได้อะเพราะมันกลเสียงดังอะครับ กินยาลดความอ้วนน็อกยาเกือบตาย คนรอบข้างคิดว่าไม่น่ารอด คือผมไม่รู้ตัวเลยนะ นอนโรงพยาบาลประมาณ 5-6 วันไม่รู้เรื่องเลยตัดสินใจผิดกินยาลดความอ้วนนี้ผิดแน่นอน ตอนนี้ก็อยู่ประมาณ 83 ชีวิตคนละเรื่องเลยครับ ทุกวันนี้ก็เดินเหินสบาย โรคก็ไม่มี นอนก็ไม่กลน ถ้าให้เลือกอะเลือกตัดนะ ทุกวันนี้ก็ยังภูมิใจที่ได้ตัด ผมขับรถจากนครปฐมมาคนเดียวเลย แบบไม่ให้คนที่บ้านเดือดร้อน ก็คือขับมาคนเดียวไม่ต้องคนที่บ้านมานอนเฝ้า ก็เลือกที่จะผ่าเลย วันแรกที่เข้ามาก็หมอเขานัดให้เข้ามาปุ๊บ ผมก็ได้ทำการตรวจแบบสุขภาพ
ตอนแรกที่คุณแจ็คมานะคะ คุณแจ็คก็มาปรึกษาว่าเอ๊ะแบบจะผ่าตัดกระเพาะอาหารเพื่อรักษาโรคอ้วนดีหรือเปล่าค่ะ ก็พอหมอเห็นคุณแจ็คครั้งแรกเนี่ยก็รู้สึกว่าคุณแจ็คเนี่ยตัวใหญ่มากจริงๆ น้ำหนักถึง 174 กิโลกรัมอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มีโรคประจำตัวด้วยนะคะ ก็คือเป็นทางความดันโลหิตสูง แล้วก็ไขมันในเลือดสูงค่ะ ที่ผ่านมาเนี่ยคุณแจ็คได้พยายามลดน้ำหนักด้วยหลายวิธีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการออกกำลังกายเนี่ยค่ะ แต่ว่าน้ำหนักก็ลงไปนิดนึงแล้วก็ไม่ค่อยลงต่อนะคะ
ก่อนจะอ้วนก็เคยรักษาวิธีอื่นมันไม่ลงนะ ก็เลยไปกินยาลดความอ้วนน็อกยา ผมไปหาคลินิกตามธรรมดานะ ก็กินลงไป 9 กิโลแล้วหมอก็บอกว่าเปลี่ยนตัวยาไหม ผมก็เลยบอกเปลี่ยนตัวยาเพราะตัวเก่ามันดื้อแล้วนะ ผมก็เลยเปลี่ยน พอเปลี่ยนไปปุ๊บ มันมือไม้สั่น มันหงิกมือหงิกเองก็ล้มไปชักไปเลย รอดมาได้ก็ ออกมาจากโรงพยาบาลปุ๊บมันก็ โยโย่ดีดขึ้นเลยอะ110 ฝ่าโลเกือบ120ขึ้นมาประมาณ50 โล
BMI ของคุณแจ็ควันนั้นอยู่ที่ 48.19 ค่ะ ในกรณีที่คนไข้มีค่าดัชนีมวลกาย หรือว่าค่า BMI ตั้งแต่ 32.5 ขึ้นไป แล้วก็มีโรคประจำตัวอื่น ๆ ที่สัมพันธ์กับความอ้วนค่ะ ไม่ว่าจะเป็นโรคไขมันในเลือดสูง ความดันโลหิตสูง เบาหวาน ไขมันพอกตับนะคะ หยุดหายใจขณะนอนหลับ นอนกรนเสียงดัง หรือว่าถุงน้ำรังไข่ไหลไป มีลูกยากอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ก็จะถือว่าเข้าเกณฑ์ในการผ่าตัดกระเพาะอาหารรักษาโรคอ้วนนะคะ แต่ถ้าเกิดกรณีที่ยังตรวจไม่เจอว่ามีโรคประจำตัวอะไรค่ะ ก็จะใช้ค่าดัชนีมวลกายตั้งแต่ 37.5 ขึ้นไปนะคะ จะถือว่าเข้าเกณฑ์ โดยที่จะต้องพยายามลดน้ำหนักด้วยวิธีอื่น ๆ มาก่อนแล้วค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการออกกำลังกายคุมอาหารนะคะ หรือว่าใช้วิธีต่างๆ มาแล้ว แต่ว่ามันไม่สำเร็จอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ก็จะถือว่าเข้าเกณฑ์ในการผ่าตัดโรคอ้วนอันตรายค่ะ
การที่ผ่าตัดกระเพาะไม่มีตอนแรกๆคนบางคนอาจจะน่ากลัวนะครับคิดว่าผ่าตัดมันน่ากลัวแต่จริงๆแล้วมันไม่น่ากลัวเลยแค่คุณแบบนอนนอนปุ๊บตื่นมาผ่าตัดเสร็จเลยงงเลย ใหม่ๆมันก็บางคนมันก็น่ากลัวนะคำว่าผ่าตัดน่ะแต่จริงๆแล้วแผลก็ติดเดียวดูไม่รู้เลยว่าเป็นคนผ่าตัดมา หลังจากนั้นน่ะคือชีวิตใหม่เราแน่นอน
สำหรับเทคนิคการผ่าตัดของหมอเองนะคะ แผลภายนอกของหมอเนี่ยค่ะ จะมีเพียงแค่ 3 แผลเท่านั้นนะคะ เป็น 3 แผลเล็กๆค่ะ อยู่ทางด้านนอก ไม่ว่าคนไข้จะตัวเล็กหรือว่าตัวใหญ่ขนาดไหนนะคะ ส่วนแผลข้างในค่ะ หมอก็จะยึดหลักความแน่นหนาของแผลภายในนะคะ โดยอุปกรณ์ตัดเย็บอัตโนมัติที่หมอใช้อยู่นะคะ จะเป็นแบบเย็บล็อก 3 ชั้นค่ะ แล้วก็จะมีแผ่นเสริมความแข็งแรงขึ้นไปอีกนะคะทำให้คนไข้เนี่ยมั่นใจได้เลยว่ามีโอกาสการเกิดกระเพาะรั่วนะคะ น้อยมากๆ ถ้าเกิดเทียบกับแบบอื่นๆค่ะ
ตื่นเต้นนะกลัวเพราะเราไม่เคยผ่าตัด ครั้งแรกในชีวิต มันมีคนผอมไงให้มันเห็นไงสุขภาพดีให้เห็นเงี้ยผมก็เลยไอ้ความกลัวผมว่าไม่คิดที่จะกลัวแล้วกลัวอ้วนมากกว่าอยากจะอยู่กับครอบครัวนานๆ
สุดท้ายนี้ก็อยากจะฝากให้หันมาใส่ใจดูแลสุขภาพ แล้วก็ลดน้ำหนักของตัวเองนะคะ ให้ห่างไกลจากโรคอ้วนอันตรายค่ะ เพราะว่าโรคอ้วนเนี่ยมันก็จะมีโรคอื่นๆตามมาอีกเยอะ พอน้ำหนักเราลงแล้วนะคะ สุขภาพที่ดีอื่นๆค่ะ ก็จะตามมาให้เริ่มจากรักตัวเองก่อนค่ะ
ทุกวันนี้ผมก็ยังมองจุฬารัตน์ 3เป็นโรงพยาบาลที่ดีสำหรับผมนะเหมือนกับให้ชีวิตใหม่ผม ให้ผมได้มีชีวิตที่แบบดีขึ้นถ้าเราพูดง่ายตายเหมือนเกิดใหม่อะทุกวันนี้ครับ